สำหรับใครนะคะที่เป็นสายซิ่งนะจ๊ะและเป็นสาวก ISUZU DMAX สี่ประตูเนี่ยกำเงินมาแค่ ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นจากพี่จ๋าเอารถคันนี้ไปขับได้เลย มาพร้อมกับชุดแต่งล้อแม็กนะคะ ที อี สามเจ็ด ขอบ สิบแปด สวยๆ แบบนี้เลยจ้ะ คันนี้นะคะจะบอกว่าไมล์เพียงหลักหมื่นเท่านั้นค่ะ ใช้เงินออกรถตอนนี้นะจ๊ะแค่ ยี่สิบเก้า บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนิดนึงจ้ะพี่ว่าจะสวยแค่ไหน อ่ะตัวนี้ภายในค่ะ ข้างในจะเป็นเบาะผ้านะคะ สีดำคอนโซลชุดแต่งอ่ะชุดแต่งภายในเนี่ยสีดำหมดเลยตัดกับตัวรถสีขาวนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา หก สปีดจ้ะ เดี๋ยวเราดูข้างหลังกันบ้างว่าจะกว้างแค่ไหนอ่าตัวนี้สี่ประตูเนาะขึ้นชื่อเรื่องความกว้างอยู่แล้วค่ะ พี่คนคนขนรถได้หมดเลย ถึงแม้จะผ่านสงกรานต์ไปแล้วแต่ออกตอนนี้ก็กลับบ้านปีใหม่ได้เช่นกันค่ะ ตัวนี้นะคะอย่างที่บอกว่าแต่งซิ่งมาให้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้จะไม่มีแม็กไลเนอร์นะแต่ว่าพ่นสีพ่นไหมเออใช่สีม่วงให้เรียบร้อยแล้ว เท่ๆแบบนี้เลย จะบอกว่าตัวนี้นะคะ ไมล์เพียง สี่หมื่นห้าพัน เท่านั้น รถปี สิบแปด ไมล์น้อย สภาพแจ๋วนะคะ กับโปรโมชั่นณตอนนี้ออกรถคือใช้เงินแค่ ยี่สิบเก้า บาทออกได้ทุกอาชีพค่ะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ช่วยผ่อน สองพัน บาทยาวนานถึง ห้า เดือน ออกตอนนี้น่าจะได้ไปผ่อนปกติอีกทีน่าจะเกือบสิ้นปีเลยนะพี่ ถ้าใครนะคะที่มองหารถนะคะ ก็สามารถทักแฟนเพจ Facebook มาได้เลยที่รถมือสอง ยี่สิบเก้า ออโต้โมบิลพระรามเก้าค่ะ หรือว่าไม่ทันใจนะคะ ไม่อยากเข้ามาดูรถก่อนเนี่ยทักแฟนเพจ Facebook มาได้เลย จะมีน้องแอดมินคอยตอบคำถามนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยรีบเข้ามาจับมาจองนะจ๊ะพี่รถสวยรถดีมีอยู่ไม่นานค่ะ